ค่ะไปที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะได้หารือกับนักลงทุนประเทศมาเลเซียนะคะพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนเปิดตลาดอาเซียนแห่งแรกที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางลงพื้นที่มายังองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีนายกูเซงยาวฮาซานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชาติจังหวัดนราธิวาสและหัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนให้การต้อนรับค่ะจำนวนกว่า สองพันห้าร้อย คนพร้อมทั้งนะคะถือโอกาสแจกรางวัลการประกวดซุ้มประตูมัสยิดอีกด้วยค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีนะคะก็ได้กล่าวถึงความสำคัญของการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นว่าเป็นการสืบสานองค์ความรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ที่สะท้อนอัตลักษณ์และความเข้มแข็งของชุมชนพร้อมเน้นว่าการพัฒนาคนคือหัวใจของการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและเวทีสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนเพื่อให้พวกเขาเติบโตมาเป็นผู้นำและเจ้าของอนาคตของท้องถิ่นพร้อมเตือนถึงภัยจากยาเสพติดที่กำลังแทรกซึมเข้าสู่ชุมชนโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและแนวชายแดนค่ะทำให้เยาวชนกลายเป็นเป้าหมายของกระบวนการค้ายาได้อย่างง่ายดายแนวทางการพัฒนาจึงต้องครอบคลุมทั้งการส่งเสริมศักยภาพและการป้องกันปัญหาอย่างรอบด้านภายหลังจบพิธีนะคะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีก็ได้เดินเยี่ยมชมบูธอาหารกว่า ยี่สิบ ร้านซึ่งได้นำเสนออาหารพื้นถิ่นและของหวานที่หาทานได้ยากในพื้นที่อย่างเช่นแกงกะทิปลาช่อนขนมไข่และขนมต้มซึ่งก่อนเดินทางกลับค่ะท่านก็ได้ถือโอกาสนี้นะคะพูดคุยนอกรอบเป็นการส่วนตัวกับคณะนักธุรกิจประเทศมาเลเซียที่มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะซึ่งทั้งสองฝ่ายค่ะเขาก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนเปิดตลาดอาเซียนแห่งแรกในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งทั้งสองฝ่ายนะคะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านบาทค่ะ